ทุกคน ตอนนี้ผมกับน้อง ปั่นจักรยานก่อนจะไปแกรมบี้แกรมบี้ไปทำอะไร กินไอติม
ดูเสื้อผ้า
กินไอติมแล้วก็ กินไม่ใช่กินเสื้อผ้าไปดูเสื้อผ้าครับ
หลี
ลองใช่ไหม
หลี
จะซื้อบ่
ไม่รู้
ไม่รู้ ครับ จะไปเดินครับเดี๋ยวคิดว่าไปดูเสื้อผ้าก่อนจะ กินไอติมใช่ไหมเพราะว่ายังอิ่มใช่ไหมครับ ครับ ดูอะไร
ดูหนังสือ
ดูหนังสือแล้วก็นี่เป็นเกมทุกคน โอ้ยรอบเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอา
Jag har redan testat svart vitt, så jag ska testa svart.
อือฮึ
Kom nu.
หนึ่งทิ้งผมไม่ชอบกับอันนี้มันบีบไม่ได้
เออขวดมันแข็งไปนิดนึง
ครับก็บีบไม่ได้ ทำไมทุกคน ปั๊มปั๊ม ทำอันนี้ทุกเช้าทุกคน ดูครั้งนี้มันหล่อมาก ครั้งนี้ไม่ชอบ ผมชอบครั้งนี้
ทำไม มันเป็นสิว
อันนี้เป็นสิวแต่อันนี้ไม่มีสิว
ต้องมีชอบไม่ชอบด้วยเหรอ อ้าว ว่าหน้าตัวเองต้องชอบไม่ชอบ
จริงๆเนี่ยต้องอยู่ข้างนี้
เออ
เสียที่ได้นมมั้ย อันนี้เป็นซีรั่ม
กว่าจะได้ไปโรงเรียนทุกคนเอ้ย
ทำอย่างนี้ทุกคนอย่างนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ไม่ต้องใช้เยอะ
ซีรั่มมาเหรอ ใช่
ทุกเช้าทุกเย็นก็ใส่ นี่เป็นครีม
เออเป็นเอออะไรผิวสำหรับผิวขาดน้ำ ใช้ก็มีความชุ่มชื้นดี
แปรงฟันแล้วทุกคน
คอไม่ใช้เหรอ
ข้อ อันนี้ไม่ใช่
โอ้ยใช้มันหน่อยคอก็ต้องใช้ครีมนะ อือฮึ ครับไง อ่ะปิดทำไม
เจ็บปะ แม่
เปิดให้มันมีแสงก่อนเอาตัวเองจะพูดเลย
พงในเมื่อวาน เคมีสองมันจบ
สอบเคมีสองจบแล้ว
ครับ
อืมทั้งเล่มเลย
แล้วก็ เพราะว่า เวเตอ เวเตอเอเลียมั้ง
คุณครู
ในเอเลีย
เออนักเรียน
นักเรียนส่งข้อความให้คุณครูได้
ส่งข้อความให้คุณครูทำไม
ในบางครั้ง vi har mail
มันคันเยอะอะ
ทำได้
ทำได้
แล้วก็คุณครูส่งให้นักเรียน
เออ
เมื่อวานตอนเย็น
เออ
มีแล้วก็เขียนมีหนึ่งคน ขี้เกียจ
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 เออ
บอกไม่มีเกมีวันนี้ <laughs> ก็ต้องส่งมีวันนี้
อ่าเหรอ
ครับ
มีเคมีวันนี้เออ
ครับแล้วมีแข่งขัน
แต่ว่าเป็นเคมีแข่งขัน
ผมจะชนะ
อเล็กจะชนะการแข่งขัน เออ
มันสิว่า please Lord
แล้วสอบเมื่อวานเป็นไงก่อน
ผมคิดว่าดีมาก
คุณครูบอกว่าเออฉันคิดว่า
แล้ว
ข้อสอบเคมีวันนี้มันจะยากมากมาบอกนักเรียนใช่ไหม
แล้วแกบอก
เสร็จแล้ว
คิดว่าทำได้
ข้อสอบเมื่อวานนี้อเล็กบอกว่า โอ้มันง่ายมากโจทย์
ง่ายมาก
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
เออ
บอกอะไร ครับ มันมี13
คำถาม
คำถามแล้วก็det
อืม
som number 1 มันง่ายในมันง่ายแล้วก็
อืม
sista det ärยากมา
อ๋อ
Man, alltså det går ju alltid så
เอ อ
det begynner ยาก
เออ
nej begynnerง่ายแล้วก็detจะยากยากยาก
ยากยากยากเออ
ครับ คำถาม number 1ผมทำไม่ได้
<laughs> คำถามข้อแรกทำไม่ได้
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
แต่ว่าอันสุดท้ายใน
อ้าว
sista
อันที่ยากยาก
ทำได้
ทำได้
มีสำหรับ A 8ตัว
เอแปดตัว คืออะไร
H A 13 Av 13 det har 8 A.
อ๋อ อ๋อ13ข้อมีแปดมีแปดข้อที่จะได้ A หมายถึงว่า A A ข้อสอบใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ผม ตอบทั้งหมด8แต่ว่าคิดว่าผมได้6
อืม
Sånn riktig.
ตอบแปดได้หก
เข้าใจ Ja, jag tror jag får 6 riktig.
ถ้า ถ้าได้หกถูกนี่มันจะได้ A ใช่ไหม
คิดว่า
อ๋อประมาณนั้นเหรอ
แล้ว ก็ถ้าไม่ได้ A ผมคิดว่าผมจะได้ B แต่ว่าถ้าผมได้ B ผมจะได้ A เพราะว่าผมได้ A สองสอบแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ผมทำอย่างนี้ทุกครั้งอย่างนี้
อ๋อถ้าที่เก็บคะแนนมาได้ A แล้วเออได้
ครับ
A หรือได้ B ที่ได้
A
A
สอง
ถ้าตอนนี้ได้ B ก็คือจะได้ A
För det kan höja.
อ๋อโอเค
แล้วก็ผมทำอย่างนี้ด้วย ถ้าผมทำอย่างนี้
ยกมือ ยกมือ
ครับ
เออไปโรงเรียนจะสายครับลูก
ครับ
โอ้โห แมท แมท แมทอเล็กอเล็กเล็กอเล็กซ์ เออ ใส่เสื้อน้องกับกางเกงน้องวันนี้
นุ่มดี
เออพอน้องไม่ใส่แล้วอเล็กขี้หนาวอยู่ก็เลยเอาเสื้ออุ่นๆไปใส่ ไม่ต้องเอาหยักกาไป
ไม่ต้องเอาสักหนัก
เออ ยืมน้องมาใส่ทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อเพราะว่า น้องไม่ใส่ไงช่วงนี้ <laughs> ก็เลยกลัวมันจะเล็กไปก็เลยให้ต้องให้อเล็กใส่ ไม่ได้ให้เลยนะให้ยืม มัน
ไม่ว่าดู
เออ ไปลูกอาบน้ำไปเอ้ยมันนอนใจสีเลยบ่
มันได้ลี
อีหลี แสงมันไดลีหลีเลยเหรอ ไปไป
ครับ
โอ้ไปอาบน้ำลูกไป สายแล้วเด้อโรงเรียนนะ กุญแจ
รอแถว
กุญแจครับ
นี่ครับกุญแจนี้
เมื่อวานไม่ได้เอาไป
จริงๆเอาไป
อ้าว
มันอยู่ในหลุมไหม
อ้าว อย่างนี้
ไม่แต่หลุมนะกระเป๋าไม่ใช่
กระเป๋า
มันนี่กระเป๋า
อันนั้นก็กระเป๋าอันนี้ก็กระเป๋าเสื้อไง
ยากทุกคน
อันนี้กระเป๋านักเรียนอันนี้กระเป๋าเสื้อก็ว่ากันไป ไป ฮาฟินดอก
เดี๋ยวครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ชนิดกระเป๋ากางเกง
ใช่ ไปเถอะมันจะสาย
อันนี้มีสองวิชา
ไปไป
ถึงบ้านทุกคน
อ่ะ
ใส่ข้อความไม่ใช่ข้อความของขวัญ กลับไปไม่ใช่เกินไม่ใช่ของขวัญ
ไม่ใช่
ได้นี่ทุกคนดู มันเขียนอเล็กซานเดอร์เอ็งโบรม
เออมันคือ
มันคืออะไร เฮ้ยบร
อ่ะแมทเอาออกก่อนลูกไปเดี๋ยวมันไหม้ครับ
เอาอันนี้ครับ เอาอันนี้
อเล็กเปิดเลย
ครับ เออ ทุกคน
โอ้ได้แล้ว วาง
มันก็หนักนิดนึง
ใช่วันนี้ทำเยอะหน่อย โอ้ลาซานญ่าจ้า
ดูทุกคน
เดี๋ยวช้าๆโอ้เสื้อไอ้นี่ยิมนาสติก
เสื้อ ครับ ยิมนาสติกมี
โอ้
สีแดงกับ
สีแดงด้วยเหรอ
สีแดงกับสีขาว
โอ้เวลาวันศุกร์นี้ได้ใส่เลยเนาะ เลือกเอา
มีสามสีมีสีขาวสีแดงแล้วก็สี ดำแต่ว่าอยากใช้วันนี้สอง
ก็เอาทั้งสามเลย
ไม่พอปสอง
สีดำสิสวย
Nej, men jag har aldrig redan många sidan.
เหรอ โอ้
ครับ
อ๋อเขาให้สองตัว
ประมาณมีเดียมทุกคน
เออ อุ้ยเนื้อดูเนื้อผ้าดิ เนื้อผ้าดีอยู่นะ เอาสีแดงสีแดงสวยแม่ชอบ
Jag vet.
เออ สีแดงสวย
ครับ ไม่ใช่ของขวัญ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ของขวัญแต่ว่า
เป็นเสื้อไอ้ยิมนาสติกเวลาไปทำงานก็ใส่เสื้อนี้
ครับ
ดีแล้วโอเคเดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะแดดดี
ฮ้อนอีหลี
ใช่ข้างนอกร้อนมากวันนี้แม่ไปขาสั้น
อาทิตย์นี้ มีกีฬาข้างนอก
<laughs> มีกีฬา
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนเหรอ
อืม
แล้วให้วิ่งเหรอมันร้อนนะ
อืม
เออตักข้าวให้แม่ก่อน วันนี้แม่มีตำป่น ครับเอาแค่นั้นก่อนครับ ทุกคน ตำป่นอยากจะบอกว่าที่ให้ป๊าป๊าซื้อปลาทูมาให้วันนั้นน่ะ แกซื้อผิดนะทุกคนแล้วมันเหมือนกันอันนี้มันเป็นปลาสบะตัวเล็กนิดเดียวจะเหมือนปลาทูถ้า แต่ว่าเราถ้าเราดูเองอ่ะเราจะรู้ว่ามันเป็นปลาทูหรือปลาสบะนะทุกคนแต่ได้ปลาสบะตัวเล็กมา ได้ลูกปลาสบะมา
อยากบอกทุกคน
เออ
นี่
ใส่
นุ่มมากทุกคน
ชุดน้อง
Ja,
ข
alltså det bästa jag har sett.
ออนุญาตแมทธิวเมื่อเช้าแล้ว
Alltså men det bästa jag har jag kan få.
Mina kläder är bara bäst liksom.
แมทธิวเขาจะห่วงนิดนึงของเขาอ่ะเพราะว่า สไตล์เขาเขาก็อยากใส่ของเขาแต่แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวเสื้อตัวเนี้ยมันจะเล็กไปเพราะว่าแมทธิวจะไม่ใส่แล้ว ก็เลยเดี๋ยวขอให้อเล็กใส่เพราะอเล็กเป็นคนขี้หนาวเนาะ เอออเล็กใส่ได้แมทธิวบอกว่า มันร้อนแล้วก็เลยไม่ใส่ แม่ก็เลยบอกเออถ้างั้นให้อเล็กใส่เดี๋ยวมันจะเล็ก
ปลาสวัสด
ฮะ
ปลาสวัสด
ปลาสวัสดอะไร
Jag tycker det är ปลาสวัสด
ปลาซาบะ
อาหารสบะ
ปลาสวัสดมาจากไหนอะ
โอ้เมื่อยทุกคน
ลองชิมดิเอาปลาทูลองชิมเลย
ง่วง เดี๋ยวมันจะปลาถูไหม
น้ำป่นเอาคิดเป็นป่นปลาทูแล้วกัน แต่มันไม่ใช่ปลาทูมันเป็นปลาสบะน้อย
อร่อยเหมือนกันนะ ไม่ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้านิดนึงครับ โอเคเอานั่งครับ
สวัสดีครับทุกคนผมมาอีกแล้ว
สวัสดีสุขคนสบายดีไหมผมสบายดี
เมนที่ตัวมีฟุตบอลนะแต่ว่า ช้าหน่อย
เริ่มสาย
ช้าหน่อยวันนี้ไม่เลิกสายครับแต่ว่า
เริ่มสาย
ไปช้า เริ่มเกือบ6 โมงครับ เลิกกี่โมง
1930.
1930 โอเค
1 ทุ่มครึ่ง
แม่ ผมคิดว่ามีข้าวโพด
ไปเอาข้าวโพดครับมีครับ
ครับ
ไม่ต้องเอาเยอะมากทุกคน
ไม่ต้องเอาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวไป ซ้อมฟุตบอลแล้วจะเจ็บท้องถ้าหิวแล้วกลับมากินอีกครับเพราะว่า ต้องมีเหลือครับ วันนี้พ่อขอเลิกงานช้าหน่อย
อืม
ยังไม่ถึงบ้านเลย อ้าว
Jag må tänka lite mamma.
ทำไมแทงกันอะไร
På vad?
Hvordan jag ska göra fin.
Men du inte
เอาให้อิ่มครับ
อย่างนี้ทุกคน
โอเคครับกินครับ
กิน Vad först bro?
ทานข้าวทุกคนลาซานญ่าวันนี้
Den är precis ut från ugn.
น้ำพริกแม่ก็มีนะแม่ก็กินผักกับหนุ่มๆนี่แหละ น้ำพริกแม่ก็มี
อืม
พอเลิกงานช้าก็เดี๋ยวกลับมากิน อยู่ที่ไหนไม่รู้เอียนเฉียวปิ้ง โอ้พ่ออยู่ไกลเลยจากนี้ไปชั่วโมงหนึ่งอะ
Mm. Oh my god. Det är gott.
อร่อยทุกทีเลยเนาะ
Fabulous.
สำเร็จรูปไง มันก็อร่อยแต่อู้มาแล้วนะ
What?
What? Vad är klockan?
Klockan.
Det bara det.
หวานเลยจิต
Kör på. 10 över halv menar jag.
Hur kom du hem så snabbt?
The little boy getting old.
ว่าโอล
He's have to start what you call high school soon.
Jensen.
Now
ยิ้มหน่อยเสีย
you get a lot of from this from Jensen, and this is from
โอ้
Positivt.
Procivitas.
Hur
อันนี้ จ้ะโรงเรียนต่างๆที่แมทธิวเพิ่น
Kanske loggan.
search น่ะเพิ่นสมัครน่ะจ้ะโรงเรียนต่างๆที่เพิ่นสมัครเพิ่นก็ส่งใบมาเนาะ ส่งใบนั่นใบนี้มาแต่ว่าของแมทธิวน่ะ <coughs> เขาตอบรับแล้วเนาะที่แมทธิวสมัครเรียนเนาะ เขาตอบรับแล้วเราก็ไม่เลือกแล้วเนาะ
Mm.
ตอนนั้นแมทธิวสมัครไปกี่โรงเรียนครับ
4.
3 4โรงเรียนนะครับ ก็ได้แล้วตามที่หวังข้อศอกครับไม่ไปถึงอเล็กนะครับข้อศอกอ่ะแมทธิวฮาร์ดอาร์ม
Vad heter mamma samla?
ฮะ
Söke. Du sier søke.
สมัคร
สมัครหนึ่งเพื่อนของผมสมัคร โรงเรียน11 11
11โรงเรียน
What?
เหรอสมัคร11โรงเรียนได้ follow เพราะสมัครมีเหรอ อเล็กสมัครกี่โรงเรียน
สี
4โรงเรียนน้องก็สมัคร4โรงเรียน แต่โรงเรียนที่1อ่ะ จะได้เสมอเนาะ
ได้ครับ สองก็ได้
กินไปกินค่ะ ชนกันเหรอ
อร่อย
แมทธิวกินครับจะได้ อีก ชั่วโมงหนึ่งนู้นแหละเนาะกว่าจะได้ไปเนาะ
อืม
ก็นานอยู่ มันต้องกินแบบแล้วอาหารต้องย่อยนะไม่งั้นเราไปซ้อมฟุตบอลแล้วมันจะปวดท้องครับ
ดี
มันจะจุกเสียด
ครับ
โอ้ยนี่มะเขือเทศที่เรา
ปวก
ปลูกไว้ ที่เราดูแล ได้5 ลูกวันนี้
อร่อย อันนี้ มันบ่เบื่อ
มันไม่เบื่อใช่ไหม
ดีมาก ชอบอีหลี
วันนี้สอบเป็นไงบ้าง
ง่าย
ง่าย
อืม
เพื่อนเพื่อนแมทธิวมาด้วยแม่ถามว่า สอบเป็นไงมั่งเอ็งเกน <laughs> มันง่ายมันโอเค
ภาษาอังกฤษมันง่ายกว่าภาษาสวีดิช
ใช่ เหมือนภาษาวิชาภาษาไทยอ่ะ
อือฮึ
ภาษาไทยจริงๆอ่ะ กลับยาก ตอนเรียนแม่ได้2ได้3เอง ได้เกรด2เกรด3เองภาษาไทยอ่ะ
Hey, you speak about speak Thai, you want me to speak Thai?
ไหน
Why? You don't?
เดี๋ยวหกประเด็นดอก
Hur säger man tomat på thailändska?
Hey, how you say
Tomat.
tomat?
Mm.
มะเขือเทศ
Och det där uttalet är så.
Ja, men alltså jag är ändå i närheten, eller hur? Nej, jag trodde inte jag kunde, eller hur? Nej. Fråga ingen mer nu. <laughs> No more.
Vad gött.
Ja, men ni vet ju vad jag menar.
Tomato dead.
Hur säger man åtta på thailändska?
Nej. Bed.
Pet.
Bed.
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 Stop bullying me.
Ingen bully.
Nej, när det är sant så är det inte det. Det är fantastiskt.
Bed.
หยุดถามฉันภาษาไทย
Mm.
อ๋อหยุดบูลลี่ฉัน เราไม่ได้บูลลี่เลยตัวเองพูดไม่ได้เอง
Mm.
ผมจะคิดว่าแม่พูดภาษาสวีดิชดีกว่าเขาพูดภาษาไทย
อือหือ
แม่คุย
บ้างรู้เหรอ อะไรมาครับ นี่อย่างนี้ทุกคน
Ja, det kimchi.
กินครับแมทกินครับจะได้ ย่อยครับลูก
Jag ska inte ta det som ligger längst upp. ผมดีใจมากว่าตอนนี้มีเสื้อ
เสื้ออะไร
ยิมนาสติก
อ๋อเสื้อยิมนาสติก
แล้วก็มันสวยด้วยทุกคน
ใช่
สวย
เสื้อสวย
ดี ครับ
อืม ผัดน่าสวย
อืม มีโลโก้ด้วยเนาะ อืม
อือฮึ อืม
มีสามสีสีดำสีขาวสีแดง แต่ว่าให้เลือกแค่สองตัว อืม ถ้าอยากได้สีดำก็ซื้อเอา
อืม
อืม ก็ซื้อดิจะได้ครบสามตัว อืม เดี๋ยวให้ได้เงินเดือนก่อน คืออเล็กทำงานกับเด็กเนาะรายได้ก็คือแบบเป็น รายได้แบบ ไม่เยอะอะทุกคนครึ่งปีเขาถึงจะจ่ายเนาะ รายได้ไม่ได้เยอะเราเคยพูดเรื่องนี้ให้ฟังแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าอยากให้อเล็กหาประสบการณ์แค่นั้นแหละ ทำงาน ถึงรายได้ไม่เยอะก็เหมือนได้ช่วยเด็กๆในกลุ่มไปอะไรอย่างนี้ ก็ครึ่งปีเขาจะจ่ายเงินเดือนครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าเราไม่ต้องคิดเงินเดือนครับลูกเราคิดว่า เป็นงานอดิเรกที่ไปช่วยคนอื่นอะไรเงี้ยหลังเลิกเรียน แล้วค่าตอบแทนมันก็จะมาเองครับ
อืม
อืม ครึ่งปีมันก็ได้อยู่ เนาะ เขาก็ไม่มีงบประมาณที่จะจ่ายให้เป็นเงินเดือนเยอะๆครับลูก คือหมายถึงรายชั่วโมงเยอะๆเขาคงก็ไม่มีงบประมาณเพราะมันไอ้ค่าใช้จ่าย มันเป็นของเด็กๆอ่ะทุกคน
ครับ
อืม เขาอาจจะจ่ายเข้าไอ้ กีฬาเยอะเนาะจะได้มีทุนอะไรอย่างเงี้ยเราผู้ไปดูแลไปช่วย ไปเป็นพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยก็ได้ตามสัดส่วนเนาะนั่นแหละ ให้เราหาประสบการณ์เอาได้น้อยได้มากไม่เป็นไร
อืม
อืม อืมเย้ย
อืม
จะไปฟุตบอล คือที่นี่นะอากาศไอ ถ้าอุณหภูมิบวกบวกนะทุกคน แค่10องศาขึ้นเนี่ยคือไหม้นะทุกคน <laughs> 10องศา13 14นี่คือ มันร้อนแบบแห้งๆไงทุกคน
โอ้ มันหนาวมันเย็นนี่หลี
เออ
มันเย็นนี่หลี
ถ้าไอ
อืม
ไอ กันแดด มันฉีดใส่ตัวเลยไม่ได้บ่ลูก หรือมันแตกกระจายไปหมด
อืม
เหรอ ทาขาด้วยสิ ข้างล่างอ่ะ
Jag sockar.
เออ <laughs> ซอกเกอร์ก็ต้องทาเหมือนกันครับ มันก็เข้าไปข้างในเหมือนกันครับ ทาคอด้วยข้างหลังนะแม่
ครับรู้แล้วครับ
ทาเดี๋ยวแม่ทาให้ข้างหลัง เออ เดี๋ยวหลังเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวต้องทาเพิ่ม กินเสร็จแล้วก็ไป
Oh my god, en säng för bägge två. ดูมันนุ่มดีทุกคน เตียง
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 เตียง มันนุ่มดี Brors, måste du alltid ha dem nära?
Ja. Det är ont.
ตุ๊ก
หัวเราะทำไม
หัวเราะทำไมอ่ะ
มันบ่สนุก
มันไม่สนุกนะ
Og det farger den kommer sitte fast nå.
อ้าว
Bror, du kan få en belöning.
Jo,
เอียนเป็นหล่นนิ่งอะไรอ่ะ
Jag har godis i munnen.
ขนมทุกคน
Jag har godis i munnen.
Ta en till.
Jag har godis i munnen.
เราไม่เอา ผมเอา
เขาก็บอกอยู่ว่ามันมีเขากินอยู่ในปาก
ไข่ดาว ไข่ดาว
ไข่ดาว ก็จะวุ่นวายสักนิดหนึ่ง
Var inte de vita, bro?
De var vita. Bra sa de var vita.
Hvorfor han kjøper hvit sko, mamma?
วีดสกู
Fotballsko.
Ja, det är idiotiskt.
Hvorfor han kjøper hvit fotballsko?
De var så jävla snygga. Jag kunde inte låta bli.
ตอนนี้มันสี เทา
Och jävlar min hand, min klocka.
Ja, snyggt.